ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมถาวร บอนสีนะครับมีบอนสีสวยครับราคาก็เบาๆครับหลักสิบหลักร้อยนะครับมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้เอาไปเลี้ยงกันนะครับวันนี้มีหน้าใหม่ๆมาหลายกระถางนะครับ มีตับยักษ์มานะครับมีมาหลายอย่างนะครับนี่ครับสวยๆทั้งนั้นนะครับราคาก็เบาๆครับหลักร้อยหลักสิบนะครับ ก็แบ่งปันนะครับบอนเก่าๆเรานะครับบอนไทยๆเรานะครับผม ขายประเภทแบบว่าบอนเก่าๆนะครับ ก็หน้าใหม่ๆก็มีมาหลายกระถางนะครับ นี่ครับถ่ายให้ดูเลยครับค่าจัดส่งยังเหมือนเดิมนะครับก็คือห้าสิบบาทนะครับสำหรับคนสะดวกในการโอนนะครับ มีปลายทาง service นะครับ ก็ค่าจัดส่งก็คือยังเหมาเหมาเหมือนเดิมครับราคาก็เจ็ดสิบบาทนะครับก็บางเจ้าอาจจะต้องส่งเคอรี่นะครับเพราะไปรษณีย์ปลายทางแบบว่าสูงมากครับตอนนี้ไปรษณีย์ขึ้นมากครับ ราคานะครับก็แย่ตามๆกันหลายเจ้านะครับ นี่ครับ เรามาเริ่มกันเลยครับพอดีแสงมาแรงมากเลยนะครับ เริ่มจาก หนุมานนะครับนี่ครับ หนุมานประสานกายนะครับนี่ครับกระถางนี้ทรงพุ่มสวยมากครับ ราคาก็เบาๆครับ นี่ครับ อยู่ในกระถางห้านะครับราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับกระถางนี้ครับ นี่ครับไซส์นี้สวยมากนะครับ เอาไปเลี้ยงต่อนี้ไม่ผิดหวังนะครับราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ เอามาต่ออีกไซส์หนึ่งนะครับ ไซส์ย่อมลงมานะครับนี่ครับ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับอยู่ในกระถางห้าเหมือนกันครับ นี่ครับมีมาสามราคาสามอย่างนะครับ อ้าวมานี่ครับไซส์รองลงมาอีกอย่างนะครับราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ ใครชื่นชอบไซส์แบบไหนก็เอาไปเลี้ยงต่อได้นะครับ ราคามีสามไซส์สามราคานะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้ได้มาในนามฉลองกรุงนะครับ นี่ครับราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับฉลองกรุงครับ เป็นบอนเก่าๆแล้วนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้ยังอยู่นะครับรัตนรุ่งเรืองครับป้ายสวยครับนี่ครับ ฮาร์ฟฮาร์ฟอย่างนี้เลยนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับราคาจับต้องได้ครับ ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทเท่านั้นครับราคาเบาๆครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้ดารานพรัตน์นะครับนี่ครับ สวยๆเลยครับ ราคาเป็นไม้ประกวดเขานะครับราคาก็ยัง สูงอยู่นะครับราคานี้ผมปล่อยอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับอยู่ในกระถางห้านะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นลูกไม้ด่างนะครับด่างสวยมากครับ ด่างขาวด่างเหลืองมานะครับนี่ครับสวยๆเลยครับราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ อ่ามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นบอนกาบนะครับนี่ครับ ลายสวยมากครับโตขึ้นเขาว่าสวยมากเลยนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อเคลือบนะครับ อันนี้ราคาสองร้อยบาทนะครับอันนี้ขอสองร้อยบาทนะครับ บอนเขายังบอนใหม่อยู่นะครับราคาสองร้อยบาทนะครับหลวงพ่อเคลือบนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้ได้มาในนามอสงไขยนะครับ นี่ครับ ราคาก็เบาๆนะครับ อันนี้ก็มี ค่าจะส่งแพงขึ้นก็เลยต้อง นั่นหน่อยนะครับ หลงเอเป็นอสงไขยนะครับ อยู่ในกระถางห้านะครับ ราคาก็ไม่แพงครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ต่อหนึ่งกระถางนะครับ สวยหน้าไม้สวยนะครับ นี่ครับ <coughs> ราคาก็เบาๆนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นบอนป้ายอีกอย่างนะครับ เป็นมหาชัยนะครับ นี่ครับสวยๆอยู่ในกระถางห้าราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทเท่านั้นครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้ได้มาในนามนำโชคนะครับนี่ครับ ติดป้ายมานะครับนี่ครับสวยๆเลยครับนำโชคนะครับ ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ นี่ครับ อ่าอันนี้เป็นสีเทพลักษณ์นะครับ อันนี้ไซส์ย่อมลงมานะครับ อันนี้ขอหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับ สีเทพลักษณ์นะครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นตับหนุมานนะครับ เป็นหนุมานหักด่านนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ ราคาก็เบาๆนะครับ นี่ครับ ราคาหนึ่งร้อย อันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ ราคาเบาๆนะครับ เดี๋ยวมาชมทางนี้ต่อครับ มาถ่ายทางนี้ก่อน เพราะว่าแสงจะมาแล้วนะครับ อันนี้ได้มาในนาม พันท้ายนรสิงห์นะครับ อันนี้มีสองต้นนะครับในกระถางนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คลิปที่แล้วลงไปสามร้อยนะครับ คลิปนี้ลดลงไปหน่อยนะครับสองต้นนะครับ เป็นไซส์ใหญ่นะครับ เป็นพันท้ายนรสิงห์นะครับ อยู่ในกระถางห้านะครับ อันนี้ อันนี้หน่อเขาขึ้นมานะครับกำลังสีกำลังจะขึ้นเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้ขอราคาเบาๆลดไปครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้ได้มาในนาม ดาวเพียงดินนะครับนี่ครับ นี่ครับมีสองกระถางนะครับ ราคากระถางละเก้าสิบบาทนะครับ นี่ครับ ดาวเพียงดินนะครับ กระถางที่หนึ่งครับ อันนี้กระถางที่สองนะครับ ก็เลือกได้นะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้ได้มาในนามเจ้าปอแก้วนะครับ นี่ครับ หน้าสวยๆอย่างนี้เลยครับ ราคากระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ มีสองกระถางนะครับ อันนี้กระถางที่สองนะครับ นี่ครับ เจ้าปอแก้วนะครับ เลือกได้นะครับ หน้าสวยๆเลยครับ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับ มีสองกระถางนะครับ อันนี้น่าจะเขียวหน่อยนึงครับ แต่ก็เป็นเจ้าปอแก้วนะครับ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้ได้มาในนามมหาไทยนะครับ นี่ครับ ราคาแปดสิบบาทนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ อันนี้เป็นองคุลิมานะครับบนบอลเก่าๆเราสายเข้มๆเลยนะครับ อันนี้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ อยู่ในกระถางห้านะครับ <coughs> เอามาต่อทางนี้ครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับ อันนี้เป็นน้ำเมืองนนท์นะครับ หน้าสวยๆเลยครับนี่ครับ เป็นหน้าเก่าหน้าดั้งเดิมนะครับนี่ครับ ราคาก็เบาๆนะครับ อยู่ในกระถางห้านะครับ น้ำเมืองนนท์นะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูชัดๆ แสงสะท้อนนะครับ หน้าไม้สวยนะครับนี่ครับ น้ำเมืองนนท์นะครับ อยู่ในกระถางห้านะครับไซส์แบบว่าเบิ่มๆเลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้ได้มาในนาม มงกุฎจักรพรรดินะครับนี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ หน้าไม้สวยนะครับมงกุฎจักรพรรดินะครับ อันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ อ้าว มีมงกุฎจักรพรรดิต้องมีเจ้าจักรพรรดินะครับนี่ครับมาไม้ชุดเดียวกันนะครับ อันนี้ขอราคาแปดสิบบาทเท่านั้นครับราคาเบาๆนะครับอยู่ในกระถางห้าทั้งนั้นครับ <coughs> อ่าอีกนิดนึงนะครับ อันนี้ได้มาในนามตับจังหวัดระยองนะครับนี่ครับ สวยๆเลยครับไม้ทรงจะสูงหน่อยนะครับ อันนี้ขอหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ตับจังหวัดระยองนะครับ อันนี้เป็นนาลีบุรพานะครับนี่ครับสวยๆเลยครับ อันนี้ขอหนึ่งร้อยบาทนะครับสวยๆครับนาลีบุรพานะครับ อันนี้เป็น พญาพันวังเปล่าครับเดี๋ยวแป๊บนะครับดูชื่อแป๊บนึงเดี๋ยวผิดครับ อ่าใช่ครับ <coughs> อันนี้เป็นพญาพันวังนะครับนี่ครับสวยๆเลยครับ อันนี้ยังไม่ได้อัพกระถางครับอยู่ในกระถางสี่นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับพญาพันวังครับ ราคาแปดสิบบาทเท่านั้นครับนี่ครับสวยๆเลยครับ อันนี้เป็นพระนครนะครับนี่ครับ ไม้ทรง สูงหน่อยนะครับอันนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับมีสามใบนะครับสูงมากครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่ามาร์คนี้ครับอันนี้เป็นเกาะเกร็ดนะครับนี่ครับ หน้าสวยมากนะครับไซส์ใหญ่นะครับ นี่ครับ ใครจะเอาไปเลี้ยงต่อได้ครับมีสามใบนะครับ สวยๆเลยครับนี่ครับ ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นครับ คลิปก่อนสองร้อยนะครับอันนี้ขอ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับลดมากกว่านี้ไม่ไหวแล้วนะครับนี่ครับ ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ อันนี้ได้มาตะวันชิงตะวันชิงภพนะครับเป็นสายเข้มๆนะครับอันนี้อยู่ในกระถาง ใหญ่นะครับกระถางแปดนะครับมีหน่อมีหัวนะครับ อันนี้ขอสองร้อยบาทเท่านั้นครับ ไม้ไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์รองลงมานะครับนี่ครับตะวันชิงภพนะครับ อันนี้ขอหนึ่งร้อยสามสิบบาทเท่านั้นครับ อันนี้ได้มาในนามเดี๋ยวแป๊บครับ ปีกินรีนะครับเดี๋ยวแป๊บเขาจดราคาไว้นะครับ อ่าปีกินรีนะครับราคาแปดสิบบาทเท่านั้นครับอยู่ในกระถางสี่นะครับยังไม่ได้อัพกระถางนะครับ นี่ครับสวยๆแล้วครับ เดี๋ยวมาชมทางนี้ต่อครับวันนี้มีมาหลายกระถางนะครับ <coughs> เดี๋ยวสักครู่นะครับ ต้องไปถ่ายนู้นก่อนเพราะว่าทางนู้นแสงมาแรงครับ อ้าวอันนี้บอนเก่าๆเรานะครับวันนี้ครับ บันดาลทรัพย์นะครับอยู่ในกระถางห้านะครับสวยๆเลยครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ นี่ครับบันดาลทรัพย์นะครับกระถางที่หนึ่งนะครับ สวยๆเลยครับ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ยี่สิบบาทเป็นค่าส่งไปครับเพราะว่าช่วงนี้แย่ครับ ไปรษณีย์ราคาโหดมากเลยครับ นี่ครับ บันดาลทรัพย์อยู่ในกระถางห้ากระถางที่สองนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ มาต่อทางนี้ครับนี่ครับสวยๆครับกระถางที่สามนะครับมีทั้งหมดสามกระถางครับ ราคากระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับสวยๆเลยครับบันดาลทรัพย์นะครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นหนุมานอมพระพานะครับนี่ครับ สวยๆไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ครับ อยู่ในกระถางห้านะครับราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับ ราคาเบาๆนะครับไม่แพงนะครับพอไปเลี้ยงได้นะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นชินบัญชรนะครับ นี่ครับ ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับหน้าเข้มๆเลยครับสายดุๆนะครับชินบัญชรนะครับมีสองกระถางนะครับนี่ครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ราคานี้ไม่แพงนะครับนี่ครับ สวยๆนะครับกระถางกระถางที่สองนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้เป็นตับจังหวัดนะครับนี่ครับมีสามกระถางครับจังหวัดพิจิตรนะครับ ได้มาจากสวนปนันเขานะครับราคาก็เบาๆนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ นี่ครับ มีสมมติสามกระถางสาม สามหน้านะครับนี่ครับ ตับจังหวัดพิจิตรนะครับราคาก็เบาๆนะครับ นี่ครับ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ใครเอาไปจัดเป็นฟอร์มกอได้นะครับนี่ครับ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ต่อหนึ่งกระถางนะครับเดี๋ยวแป๊บขยับไม้นิดนึงนะครับ จะช้านิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวมาต่อกันเลยครับอันนี้เป็นยักษ์นะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นยักษ์นะครับอยู่ในกระถางห้านะครับยักษ์การุณราชนะครับ มีทั้งหมดสามกระถางนะครับวันนี้ขอราคาหน่อยครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับยักษ์การุณราชนะครับ กระถางที่หนึ่งนะครับ อันนี้กระถางที่สองนะครับ นี่ครับเป็นยักษ์นะครับยักษ์การุณราชนะครับ นี่ครับกระถางที่สองนะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้กระถางที่สามนะครับเป็นยักษ์นะครับใครที่ชื่นชอบบอนที่ว่าเป็นยักษ์นะครับ นี่ครับตับยักษ์นะครับราคากระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เดี๋ยวมาต่อตรงนี้ครับ อันนี้เป็น เดี๋ยวแป๊บนะครับ อ่าเดี๋ยวขยับไม้นิดนึงครับเดี๋ยวโดนไม้หักนะครับ อันนี้ได้มาในนาม เท้าพันตานะครับ โอเคครับเท้าพันตานะครับ ราคากระถางละแปดสิบบาทนะครับนี่ครับกระถางที่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ อันนี้กระถางที่สองนะครับเท้าพันตานะครับราคากระถางละแปดสิบบาทเท่านั้นครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นบอนเก่าๆแล้วนะครับเป็นนกนะครับนกสดายุนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ ราคาก็เบาๆนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ เอาเป็นหนึ่งร้อยสามสิบก็ได้ครับนี่ครับ นกสลายุนะครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นม้ากันทกะนะครับโอ้ มีลูกเยอะนะครับสองสองสองลำต้นนะครับนี่ครับ ม้ากันทกะนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้ได้มาในนามปลาบูทองนะครับนี่ครับสวยๆเลยครับ บอนสีใบจะแบบขอบใบจะสวยมากเลยครับปลาบูทองนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ เอามาทางนี้ครับ อันนี้เป็นนาง นางรากสดนะครับ ครับยังไม่ได้อัพกระถางครับอยู่ในกระถางสี่ล้นมากแล้วนะครับ ราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นยักษ์นะครับ ยักษ์สุรเสนนะครับนี่ครับ ยักษ์สุรเสนนะครับ อยู่ในกระถางห้านะครับ สวยๆเลยครับ ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับ มีสองกระถางครับ ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับ ยักษ์สุรเสนนะครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นยักษ์หนึ่งอย่างครับ นี่ครับ ยักษ์กรุงเปรันนะครับ กัดสีสวยมากนะครับ ยักษ์กรุงเปรันนะครับ มีทั้งหมด เดี๋ยวแป๊บนะครับ อยู่ในกระถางหกนะครับนี่ครับ มีมาสามกระถางนะครับ ยักษ์กรุงเปรันนะครับ เป็นบอนเก่าๆแล้วนะครับนี่ครับ ราคากระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ กระถางที่หนึ่งไปแล้วครับ กระถางที่สองนะครับ เลือกได้เลยนะครับ อันนี้กระถางที่สามนะครับ ราคากระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ้าวมาต่อทางนี้ครับ อันนี้ก็เป็นยักษ์นะครับ เป็นยักษ์อินทรชิตนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับ หน้ากำลังจะเปิดสวยมากนะครับ อันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ยักษ์อินทรชิตนะครับ อ่ามาต่อทางนี้ครับ อันนี้ได้มาในนาม เดี๋ยวแป๊บนะครับ อ๋อเป็นบอนเก่าๆแล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บครับ นี่ครับ เป็นออกหลวงสุรศักดิ์นะครับนี่ครับเป็นบอนกัดสีสวยนะครับ ออกหลวงสุรศักดิ์นะครับ ราคากระถางละหนึ่งร้อยสามสิบบาทเท่านั้นครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ พอไปเลี้ยงได้นะครับ เดี๋ยวแป๊บขยับไม้ เดี๋ยวมาทางนี้ต่อนะครับ อ่ามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นยักษ์ลนพักนะครับ นี่ครับ สีสันมาแล้วครับ ยักษ์ลนพักนะครับ ผมได้มาในนามยักษ์ลนพักนะครับ อยู่ในกระถางห้านะครับ มีสองกระถางนะครับ ราคาก็ไม่แพงมากนะครับ นี่ครับ ยักษ์ลนพักนะครับ สีเปิดมากัดสีสวยแล้วนะครับ ยักษ์ลนพักราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับ อ่ามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นยักษ์อีกอย่างครับ ยักษ์ อันนี้ยักษ์ทศกัณฐ์นะครับ นี่ครับ กัดสีสวยนะครับนี่ครับ ยักษ์ทศกัณฐ์จะกัดสียากมากนะครับ แต่นี้กัดสีสวยแล้วนะครับ ราคาหนึ่งร้อยบาทครับต่อหนึ่งกระถางครับ วันนี้มายักษ์มีมาหลายอย่างนะครับ หลายชนิดนะครับ หลายกระถางครับ สนใจนะครับ ทักทายเข้ามาได้นะครับ เบอร์นะครับ ศูนย์แปดสี่ ครับ เก้าเจ็ดแปด หกแปดหนึ่งแปด นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์เข้ามาขอชมต้นไม้ได้นะครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตามช่องถาวร บอนสีนะครับ วันนี้ก็ ขอบคุณมากครับที่รับชมจบคลิปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ